เชฟเวลาเชฟสอนคนในครัวเขาถามเยอะขนาดมาดามเปล่า
ไม่ถาม
ไม่ถามแล้วทำไมมาดามถามเยอะจัง
เพราะเราไม่ได้ใช้คำพูดสอน
อ๋อใช้ทำให้ดู อุ้ย พบกันอีกแล้วกับรายการ
ป้อมโชว์
และตวงชิมค่ะวันนี้มาพร้อมกับหัวปลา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 ทรงหือ
ซ่งฮื้อ อบหม้อดิน
แล้วหม้อขนาดนี้ใส่หัวปลานี้เข้าไปหมดเหรอ
ไม่ต้องใส่หมดสิครับ
เชฟอ่ะทำเหลือไว้ทำไม
ไม่เป็นไรตัวมันใหญ่
แล้วที่เหลือเดี๋ยวจะได้เอากลับบ้านไง
ใช่ได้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 ครับอันนี้เราจะอบแบบ ฮ่องกงนะฮะคือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อบอะไรมากมายเพียงแต่เขาใส่หม้อดินแค่นี้แต่เขาจะอบในกระทะนะครับ
หัวปลาแบบนี้ซื้อที่ไหนคะเชฟ
เยาวราช
ตรงตลาดเก่า
ตลาดเก่าไปเช้าหน่อย
เรียกว่าซ่งฮื้อ
ซ่งฮื้อหัวปลาจีน
เชฟกำลังล้างกระทะอยู่นะคะ
ครับตอนเข้ามาใหม่ๆล้างหม้อ
<laughs>
พอเก่งหน่อยก็ล้างกระทะ
โอเค ก็อายุเยอะแล้วก็จะล้างกระทะ <laughs> หม้อไม่ล้างแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่
<laughs> เชฟใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อที่จะปรุงรสปลาแล้วก็ให้ปลาดับกลิ่นคาวใช่ไหมเชฟ
ใช่ เอาเครื่อง
แป้งมัน
เอาเอาเครื่องปรุงมา
เชฟจะใส่เหล้าเหล้านี้เรียกว่าเหล้าอะไรคะ
ผมส่วนมากผมใช้เหล้าเกาเหลียงเพราะมันสู้ซ่ากว่าแต่ส่วนมากเขาจะใช้เหล้ากุหลาบ
เกาเหลียงก็ได้หรือเหล้ากุหลาบก็ได้แล้วก็ใส่แป้งมัน
ครับ
คลุกเคล้าลงไปพอให้มันเกาะเกาะ กับเนื้อปลากับหัวปลานะคะ
เอาเอาหม้อดินไปอบไปดิ
ทำไมต้องอบอ่ะ
ให้เขาร้อนนะ
เรามาตั้งเตาไม่ได้หรอ
ไม่เหมือนกันเวลาเราเสิร์ฟเนี่ยเขาจะไม่อบแล้วเขาจะอบในกระทะเสร็จแล้วใส่ไปให้ไปเดือดที่โต๊ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นหม้อดินแบบญี่ปุ่นน่ะที่เป็นหม้อชาบูเอาเอานี้ก็ดีกว่าไหม
ได้ดีอย่างนั้นยิ่งดี นะ
อ๋อโอเค
มันจะมีเต้าหู้เราต้องทอดเต้าหู้ก่อนเต้าหู้เนี่ยน้ำมันไม่ร้อนไม่ได้ อย่างเงี้ย
น้ำมันร้อนร้อนแบบควันขึ้นฉุยๆนะคะแล้วก็เอาเต้าหู้ใส่กระชอนแล้วก็ลงทอดถ้าน้ำมันไม่ร้อนเต้าหู้จะแตก โอ้ยเต้าหู้ทอดสวยงามมาก แล้วก็เชฟเอาหัวปลานะคะ ลงไปทอดค่ะ ที่ใส่เกลือแล้วก็ใส่แป้งมัน แล้วก็คลุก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 ตอนนี้กำลังไปทอดแล้วค่ะ ทอดหัวปลาไฟแรงไฟไม่แรงค่ะเชฟ
อ่าก็ต้องแรงคือน้ำมันต้องแรงก่อนลงของ
น้ำมันต้องร้อนก่อนแล้วค่อยเอาของลงไปนะคะ
อันนี้ต้องทอดสุกนะฮะ
ก็คือทอดจนเกรียมใช่ไหมคะเชฟ
ใช่
กระบวนการต่อไปเราจะทำอะไรคะเชฟ
ทำรสชาติขึ้นมา
อ่ะ มา น้ำมันหอย
นะครับ
ตาม Madame Tuang
น้ำมันงา
น้ำมันงา
น้ำตาล
น้ำตาล ซอสหอยเป๋าฮื้อ ใส่เหล้า ครึ่งเป๊ก น้ำปลา ลงไปนิดนึง ทำไมต้องใส่น้ำปลา คือสูตรอันนี้แบบ
ให้มันคาว
มันเข้ากับปลาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปหน่อย ในน้ำซุปของเชฟนี่ปรุงรสไว้ไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่ปรุงรสก็คือน้ำซุปจืด อากี้ใส่เหล้านี้ต้องใส่เหล้าสีเขียวอีกเหรอ
ใช่
ใส่ไปสองเหล้าเลยค่ะ หัวปลาเชฟใกล้สุกยัง
ใกล้แล้วครับ
ใกล้สุกแล้วนะคะ เชฟเวลาเชฟสอนคนในครัวเขาถามเยอะขนาดมาดามเปล่า เขาถามกันเยอะขนาดมาดามนะ
ส่วนมากไม่ถาม ไม่ถาม
ไม่ถาม แล้วทำไมมาดามถามเยอะจัง
เพราะเราไม่ได้ใช้คำพูดสอน
อ๋อ ใช้ทำให้ดู อุ้ย
คือคือสมัยนี้มันหมดหมดหมดยุคป่าเถื่อนจริงๆแต่ว่าถามว่าครูบาอาจารย์สมัยรุ่นเก่านะแกโหดร้ายป่าเถื่อนนะ
แต่มันจำได้ดีนะเชฟ
แต่เวลามันจำมันจำจำติดใจเลย
อืม
มันรู้ที่มาที่ไปนะครับคือสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ได้สมัยนี้เราต้องการให้เขามาช่วยงานนะครับเราก็ต้องสอนสอนก็ดีอ่าใช่
เดี๋ยวด่ามากเดี๋ยวด่ามากงอน อืม
สมัยก่อนเนี่ยจะมีเถาชื่อประมาณห้าหกคนเนี่ยที่มีมีชื่อเสียงแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละสายไม่เหมือนกันมีห้าคนเราอยู่คนนี้แล้วไปอยู่อีกคนเนี้ยอีกสามคนก็จะไม่เอาเราละ
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวมึงรู้ดี
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้เรื่องแล้วลูกพี่ไม่เอามึงหมายว่าเป็นคนเกเรใช่
อ้าว อ๋อแปลว่า แปลว่าแบบ อ๋อ ผ่านมาสองสำนักแล้ว เขายังไม่เขาเขาเขายังปล่อยมึงออกมาแสดงว่า
ก็ พวกไม่รักดีอ่า
มึงนี่แบบว่า
ไม่รักดี
ไม่รักดีเลี้ยงไม่ได้ต่อ
ครับ ทรยศหักหลังหรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
สมัยก่อนไปทำอาหารฝรั่งมึงออกไปเลยนะมึงพันทางแล้วหรือพอทำฝรั่งเสร็จไปทำไทย
ความจีน
พวกนี้พันทางส่วนมากมึงจะได้ดีแค่คาเฟ่หรืออะไรใช่ไหมฮะโรงแรมไม่ได้แต่สมัยนี้เนี่ยพวกนี้เงินดี
อ่า เพราะว่าทำได้หลากหลาย
เป็นเป็น พวกที่รู้อย่าง multi skill task ก็คือ
multi skin task
ก็คือทำแบบจ้างคนเดียวทำ coffee shop ก็ได้โรงแรมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะนิยมจ้างพวกนี้ไปทำหลายอย่าง
หัวปลาสุกยังเชฟ
ใกล้สุกแล้วครับเห็นไหมแน่มันจะลอยลอยหมดแล้ว
โอเค มันลอยคอแล้ว คือสังเกตนะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ที่บ้านนะ เราก็คงใช้ตะหลิวค่อยๆตักขึ้นมาใส่ตะแกรงกระชอนใช่ไหม แต่ถ้าในเรื่องราวของความเป็นจริงในร้านอาหารเนี่ย เขาจะเสียเวลามากในการที่จะตักขึ้นมาคือสู้แบบยกกระทะเทแม่งโลด
ไม่ทัน
ใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับมันไม่ทัน
เพราะมันไม่ทัน
อ่าเป็นผักชีต้นหอมขิงนะครับเห็ดหอม
โอเค แล้วมีน้ำมันไหมในนั้นอ่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เดี๋ยวเราจะเจียวพวกนี้ให้หอมพวกนี้ก็ใส่ลงไปเลย
แล้วก็ใส่บดทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่เราจะผัดให้หอม
อ่ะ และไอ้ถุงผ้าไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้วครับ
เราก็พอหลังจากที่คั่ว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 เครื่องให้หอมนะคะ เชฟก็โยนหมูกรอบลงไปค่ะ หมูกรอบลงไปในกระทะแล้วค่ะ แล้วเชฟก็เร่งไฟสุดฤทธิ์เลยแรงแรงแรงเชฟใส่อะไรไปอีกอ่ะ
อ่าหอมปักกิ่ง
อ๋อต้นหอม ต้นหอม ซอยซอยซอย ต้นหอมยักษ์ เอามาหั่นแบบแฉลบแฉลบ แล้วก็คั่ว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 ค่ะ คั่วแบบแห้งๆนะ แล้วก็หัวปลาที่ทอดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ที่ทอดลงไป ก็ใส่พริกแดงที่เอาเม็ดออกแล้ว เอาแต่เปลือกข้างนอกนะคะ ลงไป แล้วก็เอาน้ำปรุงรสใส่ลงไป แล้วก็เดี๋ยวเชฟจะเตรียมหม้อดินมาทางนี้ หม้อดินร้อนอยู่ทางนี้นะครับหอมมากเลยอ่ะ
อ่าก็นี่
หอมมากเลยท่านผู้ชม อยากกินแล้วหอม
ได้ได้ได้ยินเสียงมันก็จะเป็นนะ
มันชีชาชีชาชีชา
อ่าเนี่ยแล้วเราก็จะเสิร์ฟแบบนี้มามาแนะนำ
ร้อนหม้อร้อน
เราจับไม้หัวปลาหม้อดินแบบฮ่องกง
ไปไปชิม
เฮ้ยใครยกหน่อยดิวะเออเฮ้ยมึงไปยืนดูอยู่นั่น
ได้ค่ะ ได้ค่ะเชฟ
มึงตะลึงกับความสวยของมาดามเหรอไปกินชิมไหมนะไป
ได้ค่ะ Kitchen Care Daily Cleaning ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครัวสูตร food grade ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สามารถขจัดคราบไขมันและคราบสกปรกต่างๆออกจากพื้นผิวได้เป็นอย่างดี และมั่นใจได้ว่าสะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้าง หาซื้อได้แล้ววันนี้ Kitchen Care Daily Cleaning เอาละค่ะ เมนูนี้
เปิดดูก่อน
จ้าเอ หัวปลาหม้อดิน
หัวปลาหม้อดินครับ
อ่ะให้ผู้อาวุโสก่อนนะคะ
นี่มันไม่มีคอลลาเจนนะมันมีแต่กระดูก
อ้าว งั้นก็คอลลาเจนต้องให้อายุน้อยกินก่อน
อืมแต่นี่ดึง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 
เต้าหู้เชฟ
อืม
นี่เต้าหู้
อย่างหนึ่งที่เกษตรกรพวกเพาะเพาะเลี้ยงอะไรเนี่ยเขาพัฒนาเนี่ยตอนนี้มันไม่มีกลิ่นดิน
อืม ใช่
อะไรนะเช้าอะไรนะเช้า
เชาโท
เช้าโทหัวเน่าเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เชาโทแปลว่าเหม็นดิน
อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่เอาปลานี้เอาปลาอะไรได้อีก
ได้ทุกอย่าง
เหมือนกันปลากระพง
ปลาพงปลาเก๋า
ปลาเก๋า
แต่ปลาตัวหนึ่งที่ที่ชื่อชื่อแท้ๆก็คือ red snapper คือปลากระพงแดง
อืม
ตัวใหญ่ตัวนั้นอร่อยมากแต่เดี๋ยวนี้ คนไม่ค่อยนิยมไปนิยม
ทำไมอ่ะ
บารามันดี้หรือ
อ๋อ
ปลากระพง
ตุสลัด
แม่ปลากระพงขาว
อืม มันมีความเค็ม แล้วก็ texture ของเจ้าเนื้อปลาเนี่ยมัน เรียกว่าดูดซอสเข้าไปเต็มที่เลยเพราะว่า
หมูกรอบหมูกรอบ
เชฟเอาไปเคี่ยวอีกทีหนึ่ง
ใช่
เต้าหู้ อร่อยมาก ก็เมนูนี้นะคะต้องบอกว่าอร่อยหอมแล้วก็มี รสสัมผัสที่แตกต่าง ในหนึ่งจานหรือว่าหนึ่ง serving แบบนี้ค่ะมีทั้งการที่ซอสมันเคี่ยวจนเข้าเนื้อเนี่ยแล้วก็หอมหอมขิงหอมตัวผิวส้มหอมทุกๆอย่างลงไปในนี้ลองทำดูนะคะรับรองถ้าลูกสะใภ้บ้านไหนทำนะอาม่ายกสมบัติให้เชื่อไหม
ผมจะจะแนะนำแจ้งอย่างหนึ่ง
ว่า
ต้องมีข้าว ต้องมีข้าวจะกินแบบ ถ้าไม่งั้นก็กินกินกับอะไรที่มีฟองอ่ะน้ำ
ฟองๆอีกแล้วโอเค
ถ้ามานั่งแบบนี้ไม่ไหวโรคไต ทะเกี่ยม
มันมันมันเข้ม มันเข้มมาก
เค็มมาก
ค่ะแต่ว่าก็
ต้องกินกับข้าว
ออกขอเครื่องดื่มหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
ป่ะ
เอาให้วายแก้วหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้
ชุดตาย
ไวน์ขาวได้ไวน์แดงไม่โอ
เออ
เอานะคะลองดูนะคะหัวปลาอบหม้อดินค่ะ
ใช่ แบบฮ่องกง
แบบฮ่องกงด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่แล้วก็กดแชร์นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง
ติดตาม
Madame Tuang ค่ะแล้วพบกันใหม่กับรายการ
ป้อมโชว์
และตวงชิมนะคะ